หลายคนคงสงสัยเรื่องนางกวักว่ามีตัวตนอยู่จริงหรือไม่ นางกวักนั้นเป็นบุคคลที่มีตัวตนอยู่ในพุทธประวัติในสมัยพุทธกาล มีชื่อจริงว่านางสุภาวดี ผู้เลื่อมใสในคำสอนของสาวกในพระพุทธศาสนาหลายๆรูป นางและครอบครัวได้สดับตับฟังเทศนาธรรมจากพระกัสสปะ พร้อมได้ถวายตัวเป็นพุทธมามกะแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นับแต่นั้นมาครอบครัวของนางสุภาวดีจึงมั่งคั่งร่ำรวยพร้อมด้วยพรอันประเสริฐจากพระอรหันต์ตามใจหมาย นางกวักจึงเป็นที่นับถือสืบเรื่อยมา นางกวักเป็นเทพีแห่งโชคลาภตามคติไทย ถือเป็นของขลังชนิดหนึ่ง มีลักษณะเป็นรูปศักดิ์สิทธิ์ คือหญิงสวมเครื่องแต่งกาย เครื่องประดับแบบธรรมเนียมไทย นั่งพับเพียบ มือซ้ายวางลงแตะข้างลำตัว หรือวางบนตัก ส่วนมือขวายกขึ้นระดับไหล่ แสดงท่ากวักมือหรือเรียกเข้ามาหา เชื่อกันว่าเทพีองค์นี้จะกวักมือเรียกทรัพย์ จึงเป็นที่นับถืออย่างยิ่งในหมู่พ่อค้าแม่ขายชาวไทย แต่เดิมนั้นนางกวักถือเป็นผีบรรพชนนางหนึ่ง ซึ่งเป็นสตรีคนไทยแรกๆที่มีความสามารถเกี่ยวกับการทอผ้า จนกลายเป็นสินค้าที่สามารถนำมาแลกเปลี่ยนกับสินค้าชนิดอื่นๆ เพื่อการยังชีพหรือการสร้างรายได้ นางกวักจึงมีคนศรัทธา นับว่าเป็นเครื่องรางของขลังช่วยกวักเงิน กวักทอง กวักโชค กวักลาภ นำพาเรียกเงินเรียกทองให้ไหลมาเทมา เพื่อความมั่งคั่งร่ำรวยช่วยให้ทำมาค้าขายดี